สาม วิธีเอาชนะคนขี้อิจฉา แบบผู้ที่เจริญแล้ว หนึ่ง ระดับจิตใจเราสูงกว่าเขา อย่าไปทำแบบเขา อย่าโต้ตอบด้วยพลังด้านลบ แต่ควรให้แสดงชัดๆไปเลยว่า เราไม่เล่นตามแผนที่เขาวางไว้ ต้องแสดงให้เขาเห็นว่ามีวุฒิภาวะที่สูงกว่า ไม่ได้มาเพื่อทำลายใคร แต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องพูด ก็บอกไปตรงๆ แต่ต้องพูดด้วยความสุภาพเท่านั้น สอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจนเขาตามไม่ทัน เพราะคนที่อิจฉาคนอื่น เขาจะไม่ชอบเห็นใครได้ดีกว่าตัวเอง และเขาไม่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ทั้งยังพยายามกดคนอื่นให้ต่ำลง และถ้าเราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันก็จะเป็นการตอกย้ำให้คนที่เขาอิจฉาเรารู้สึกอิจฉาเราขึ้นไปอีก สาม จงเวทนาและมีเมตตาต่อคนเหล่านี้ เพราะคนที่มีพลังลบในตัวมากๆ มักจะเป็นคนมีปม และการที่อิจฉาคนอื่น มันก็เป็นพลังลบในตัวอยู่แล้ว แล้วพลังงานนั้นก็ส่งผลกับตัวเขา ทำให้ไม่มีความสุข ถ้าคุณเจอคนแบบนี้ จงปฏิบัติต่อพวกเขาดีๆ เพราะลึกๆแล้ว เขาคือคนที่น่าสงสาร คือคนที่มีปัญหาในตัวเอง แต่แก้ไขไม่ได้ ดังนั้นคุณจงปล่อยวาง ให้อภัยเขา และมีเมตตาต่อพวกเขา เพราะอย่างน้อยเราก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน